วันนี้เรามีทุเรียนหมอนทองสองลูกนะคะ ของฝากจากเพื่อนเราค่ะ จากสวนแม่แอลนะคะ ที่รออยู่คาเฟ่เขาใหญ่ เราถามแม่แอลว่าจะกินได้เมื่อไหร่ แม่แอลก็บอกว่าไม่รู้ดูน่าจะสามวันนั่นแหละประมาณนี้ แต่ว่าลอง ลองอลองเปิดดูนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเออขั้วเขาหลุดละ แบบเนี้ยน่าจะเริ่ม พอกินละ เดี๋ยวเราลองลองอ ลองเปิดดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพื่อนเราบอกว่า เเจาะ ปลาฉลามอย่างเงี้ยค่ะ เจาะปากฉลามดูนะคะ ว่า เนื้อข้างในเขาจะเป็นยังไง แล้วก็เอามือ กดกดดูว่าเราชอบเนื้อขนาดนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะนี่วิทำเป็นด้วย นี่เห็นไหมคะ
Und?
นี่ here we will see
So, jetzt gucken wir erstmal, ob die überhaupt schon reif ist,
oh here
soweit ist.
here you can touch it.
Da drücken wir mal drauf.
How is it? Still hard or the
Hart, ja, ist hart.
เออ ยังยังยังแข็งแข็งอยู่ค่ะ
Not too wet.
อันเนี้ย เนี่ยยังแข็งแข็งอยู่ หรือจะแข็งมาก ไปหรือเปล่า
Also sie ist noch ein bisschen hart.
แต่ข้างใน
Ich glaube, wir warten noch ein bisschen.
ไม่รู้นิ่มขนาดไหน แต่เรากดข้างนอกยังแข็งแข็ง อยู่
Noch ein paar Tage.
นะคะ อันนี้น่าจะปิดไว้ อีกประมาณสักวันหรือสองวัน อ่ะดูลูกนี้ค่ะ ดูลูกนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง อ่ะลูกนี้ถอยมาก่อน ยังแข็งอยู่ <laughs> ยังแข็งอยู่ค่ะ เอาดูลูกนี้ ลูกนี้จะเป็นยังไง
So, jetzt gucken wir noch nach der zweiten
นะคะ ดูค่ะ
Durian.
ดูลูกนี้แต่ว่า ตรงขั้วเขายังแข็งแข็งอยู่นะคะ ยังยังไม่หลุดเลย ขนาดอีกลูกแรกอะค่ะขั้วหลุดแล้ว แต่ก็ยังแข็งแข็งอยู่
So, da wird ein kleiner Schnitt jetzt reingemacht.
อ่ะดูลูกนี้ นะคะ ดูลูกนี้จะเป็นยังไง นี่ค่ะ
Und jetzt nachgeguckt,
เฮ้ยได้ละ
ob die die Frucht.
อุ๊ย <laughs> เออ
Ja. Und?
here can look how is it
Ja, gucken wir auch mal.
yeah
Hm. Bisschen weicher, ne?
yeah
Little bit softer.
เออลูกนี้ จะนิ่มกว่าลูกแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปอกลูกนี้ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่กดดูเนื้อเขาเนี่ย เอ่อค่อนข้างจะแข็งหน่อย
So, so dick ist die Schale.
นะคะเนี่ยเห็นไหม
Dicke Schale.
<laughs> เนี่ย
Ja, und jetzt
เออนะ คะ
wird's wieder zugemacht.
แล้วก็ประมาณเนี่ยปิดไว้ เดี๋ยวสักประมาณคงตอนค่ำหรือพรุ่งนี้เช้าอะไรประมาณเนี่ย
So.
เดี๋ยวเราจะปอกทุเรียนหรือผ่าทุเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังแข็งอยู่เช็คเนื้อแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะปอกทุเรียนลูกนี้นะคะ เพราะว่าจากที่เราเปิดดูนี่ค่ะ มันจะนิ่มๆนิดหน่อย คือไม่ได้แข็งมาก เราก็หวังว่ามันจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็เลยจับปอกดู เอามาดูค่ะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ เริ่มแรก เอาแบบนี้หรือเปล่า อ่ะ ลองดูค่ะ ลองดูว่าจะเป็นยังไง <laughs> นี่นะคะ เอาแบบนี้เลย เอา โห นี่ มาด้านนี้ ด้านนี้ค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้กัน อืม
Geht schwer zum Öffnen.
เยอะ เฮีย นี่ ดู
Gut, ist ja auch eine dicke Schale.
ดูด้านนี้นะคะ เอามาดูฝั่งนี้ค่ะ จะเป็นยังไง ได้ไหม <laughs> เออ ดูค่ะ ได้ไหมเนี่ย เอายังไม่หลุด เออ ตรงไหนเนี่ย
Should I hold?
เนี่ย Let me see เนี่ย
Help you?
เห็นไหมคะ ตอนนี้ ยังไม่หลุดออกมา โมเมนต์ ตรงที่เราปอกปาดเมื่อกี้ อันนี้ Maybe must start from here.
Yeah, always better.
Mm. Here. Be careful. ดูดู <laughs> ดูดูดูอ่า here. Oh. <laughs> Don't don't
On top
this
the stone.
yeah this here also some <laughs> คืออันนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะโอ้ yeah okay later must make like this. Yeah, and this, and then make like this.
It's really not too, too fresh, huh?
Yeah, but it's soft already.
Ja, oh.
<laughs> Yeah. Normally must open like this. Mm. นี่ ได้แล้วหนึ่งอันเฮีย
Ah, so.
<laughs> ได้แล้ว <laughs> เลยค่ะ
Ja.
เห็นไหมคะ ได้แล้วหนึ่งอัน ได้แล้วหนึ่งอันเนี่ย on here like this yeah this one and then must take it out like this yeah
So, das ist jetzt die Durian, ja.
<laughs> ได้แล้วค่ะ ได้ละอันเนี้ยเห็นไหมคะ
Das so
โอ้ ย yeah
heiß geliebt ist hier in
yeah
Thailand. Und heißt auch Stinkfrucht, die man nicht mit ins Hotel nehmen darf und auch nicht im Flugzeug.
<laughs> เอ อ เออ
Aber im Moment riecht sie noch nicht, weil die noch nicht sehr reif ist dann.
yeah
Also die ist schon gut,
yeah is
aber nachher, wenn die weicher ist, reifer, dann riecht es
อืม
penetrant.
แต่เนื้อกำลังดีนะอืม this very good
Ja.
อืม yeah it's soft already inside
Das ist besser. Ja.
soft already yeah
Das nicht.
which one here you can eat this เนี่ยเม็ดแตก yeah
Ja.
<laughs> อร่อยค่ะ
Gut.
ด้วยความทุลักทุเลในการผ่าทุเรียน แต่ก็ได้กินแล้วค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ สวยๆ ตัดเฉือนตรงนี้นิดนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุเรียนหมอนทอง จากสวนรอยูคาเฟ่เขาใหญ่ค่ะ